สมิงตนนี้ไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ร้ายที่กระหายเลือด แต่มันคือวิญญาณแห่งพงไพรที่ถือกำเนิดขึ้นจากอาถรรพ์โบราณ สถานที่นี้คือรังของมัน ถ้ำแห่งนี้คือจุดจบ ไม่ใช่จบของมัน ก็จบของกู ก้าวแรกที่ย่างเข้าสู่ความมืดมิด คือการทิ้งชีวิตเดิมไว้เบื้องหลัง เพื่อเผชิญหน้ากับชะตา มันเล่าเรื่องของคนผู้หนึ่ง ที่ยอมสละความเป็นมนุษย์ เพื่อแลกกับพลังอำนาจแห่งพงไพร เพื่อกลายเป็น ความมืดมิดไม่สามารถซ่อนเร้นความชั่วร้ายได้ เงาของมันทอดทับไปทั่ว พร้อมที่จะโอบอุ้ม มันคือความหิวกระหายที่ไม่มีวันอิ่ม มันคือความแค้นที่ไม่มีวันจบสิ้น มันคือสมิงผู้ไร้เทียมทาน ลูกกระสุนอาคมพุ่งเข้าใส่ แต่มันก็รวดเร็วยิ่งกว่าที่ตาเห็น การต่อสู้ครั้งสุดท้ายได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทุกกระบวนท่าคือชีวิต ทุกย่างก้าวคือความตาย ใครจะเป็นผู้ยืน พลังอาถรรพ์ของสมิงมันเหนือกว่าที่คิด เครื่องรางที่เคยปกป้อง บัดนี้ได้แตกสลายไปแล้ว มันจบแล้ว ทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ไม่รู้ว่า ใครเป็นฝ่ายชนะ
จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องมหากาพย์พรานล่าสมิงตอนที่ สาม บทสรุปแห่งพงไพร อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา